<coughs> มาอย่าง
เลย
มาเล่น
ครับ
มาเล่นเท่าเลย กินข้าวยัง
บ่ทันกินครับ
แน่ใจแล้วว่าถ้าได้กิน
บ่ทันกินครับ
เออว่าถ้าได้กินบ่ ขนมปังนะ
ครับ
เออ ว่าได้กินกินแกงหน่อไม้บ่
กิน
กินยมละ
กิน
เดี๋ยวอุ่นแกงหน่อไม้กันเด้อ
ครับ
อันนั้นกินขนมปังเล่นไปก่อนเด้อ
ครับ
อันลูกชายเฮ็ดแกงหน่อไม้เมื่อวานนี่ เออเดี๋ยวเจ้าซิมเบิ่งเด้อ ว่าอันสิแซ่บบ่ <laughs> ว่าสิกินได้บ่
ท่านบ่แซ่บแกงใหม่เด้อ
เออ หาข้าวให้แม่กิน ซิมเบิ่งดูแซ่บบ่
หัวทิ่ม
เอาซิมซิมซิม แซ่บบ่
แซ่บอยู่ตัว
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
โอ้เฮ็ดเที่ยแรกแค่นี้น่ะ แซ่บเลยเห็นบ่
แซ่บเลย
โอ้ดาราใหญ่การันตีแล้วนะครับผม เออเมย์ใหญ่การันตีแล้วว่าแซ่บเป็นบ่
แม่นอยู่
โอ้ แซ่บเลยเห็นบ่เอากินหลายๆไปได้กินข้าวให้เบิดเด้อ อืม เมย์ใหญ่มา ได้กินแกงหน่อไม้ลูกไส้แล้ว พอดีอุ่นอุ่นผมเมื่อคืนนี้กินไม่หมด ถ้าแซ่บเดี๋ยวสิฮักมาให้แกงให้อีกเด้อ แกงให้กินอีกเด้อ แซ่บยนปะ
แซ่บ
แก้วเลยนะ
แก้ว
แก้ว <laughs> อืม นี่ครับผม ขอให้เป็นในสวนน้ำมันห่อนกินข้าวเจ้าย่อยง่ายๆนะครับผมนี่แหละ เออสำนีก็ดีแล้ว หนาวบ่
ฮะ
มื้อนี้หนาวบ่
หนาว
หนาวอยู่บ่ คือบ่เห็นใส่เสื้อแขนยาว
อืม
<laughs> แต่เอามาอยู่บ่
มา เออนี่อยู่นี่อยู่
นี่ พื้นนี่อยู่นี่อยู่เออลืม
ลืม
<laughs> ไอ้ใหญ่ๆเอ้ย อืมนะครับผมก็เมื่อกี้เอาขนมปังมาให้ทาน ขนมปังมาให้ทานห้องท้องก่อนแล้วก็แบบผมพอดีผมอุ่นแกงมาใหม่นะครับข้าวก็หุงไว้ตั้งแต่เมื่อคืนข้าวก็อุ่นข้าวด้วยนะ บ่แม่นธรรมดาเด้ข้าวกะฮ้อนข้าวกะฮ้อนกับข้าวกะฮ้อนนี่ กินร้อนๆอืม อืมเปิดคนซัดเอาซัดเอาบนได้พี่น้องเลย อืม นี่นะครับผมก็โชคดีนะ โชคดีที่ ได้ให้เราได้กินข้าว แซ่บโยนบ่ฝีมือลูกชายนะแม่เอ้ย บัดนี้มื้อนี้อยากกินหยัง มื้อนี้อยากกินหยังเนี่ยลูกชายเสียได้กิน
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดกินได้เสมอ
กินได้เสมอเอ
ครับ
อ <laughs> แม่ข่อย กินได้เสมอขอให้เป็นฝีมือลูกชาย อืม นี่ครับผม ว่าตาข้าเจ้าบ่อันหาแนวกินให้กินเด้
คือทอดอีมาน้อย
ลองเริ่ม ฮะ
คือทอดอีมานนท์เนาะ
หมานุ่นใด
โอ้มาเนี่ย
ต้นอ้อ
เออตัวน้อยแม่ คือทอดมันสนอก
<laughs> ขึ้นฮอดบ่ โอ้ขึ้นฮอดหลาน โอ้มาดูดูนี่ขึ้นฮอดหลานบ่ได้ขึ้นฮอดลูก
คือทอดทุกคน
<laughs> เอ้ยย่อยเอากินข้าวซะกินข้าวนะอืม นั่นแหละฝีมือลูกชาย หุงข้าวให้พ่อให้แม่หุงข้าวให้พ่อให้แม่ หาแนวกินให้พ่อให้แม่ แค่ได้ทำสักครั้งหนึ่งมันก็รู้สึกดีนะครับผม นะครับสำสำหรับลูกคนหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับลูกเต้านะครับผมได้เฮ็ดตักเทือหนึ่งมันก็รู้สึกดีครับผมเนาะ คนเฮามันก็บ่ได้ต้องการอิหยังหลายดอก นะครับชีวิตเรามันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกขอแค่ให้มีความสุขกับกับสิ่งที่ตัวเราเองมี ปนนะครับปั๊บปั๊บอยู่ นี่ก็ นะขอให้ดี ขอให้ภูมิใจในสิ่งที่เจ้าของมีกับพ่อครับผม ปลาข่อยกระบอนจุบจับจุบจับอยู่ปุ่นนะ อืม นะครับขอให้มีความสุขในสิ่งที่เจ้าของมีทำใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอนะครับผม ได้เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ได้อยู่นำเพิ่นถึงแม้ว่าเฮาสิได้ปฏิบัติอ่า ทำกับเพิ่นกับตอนที่เฮาเฮ็ดกับเพิ่นบ่มเนาะเฮ็ดกับตอนที่เพิ่นเฮ็ดกับกับเฮาเฮาเฮ็ดบ่สู้เพิ่นดอก เออพ่อแม่ผมก็เข้าใจว่าผมก็เป็นพ่อคนหนึ่งเนาะ อืมการดูแลลูกคนหนึ่งมันก็สิ อ่ามีหลายๆอย่างสั่วสิใหญ่สั่วสิเลี้ยงใหญ่ เลี้ยงได้ใหญ่มานะครับผมเนาะสั่วเพิ่นสิเลี้ยงเฮามาณขนาดนี้ แต่ว่าถ้าได้มีโอกาสหาข้าวหาน้ำให้พ่อให้แม่กินมันก็ ทำให้เรารู้สึก รู้สึกดีใจ รู้สึกดี นะครับระดับหนึ่งนะอืม ลูกเต้าก็จังซี่แหละครับผมเนาะ นะครับมีโอกาสกับผู้ใดมีโอกาสก็เฮ็ดเด้อครับผมเนาะ วันนี้มีลม นะครับวันนี้มีลมวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะวันนี้นะอืม วันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกนี่แหละกับดาราใหญ่หาข้าวให้แม่กินนะครับผมนะ นี่แหละเดี๋ยวไปอัน นี่กัน อืม เพิ่นกัน <laughs> แซ่บปะ โอ้แซ่บเนาะฝีมือลูกไส้เนาะ โอ้ฝีมือลูกไส้ ฝีมือลูกไส้จังว่าแหละลูกไส้เฮ็ดให้กินก็ธรรมดาละ หาข้าวหาน้ำให้แม่กินโอ้ย มันก็ดีเด้พี่น้องเด้ข้าวหาน้ำให้ พ่อให้แม่ได้กิน นะครับผมโอ้ต้นไม้ มันก็ เมื่อวานเมื่อวานนี้ผมตัดหญ้ามาถึงนี่นะ เมื่อวานเนี่ยตัดหญ้ามาถึงนี่ เดี๋ยววันนี้ก็จะตัดหญ้าต่อนั่นแหละครับผม ตัดหญ้าเนี่ยตัดมาถึงนี่แล้ว ตัดหญ้ารอบๆข้างทาง แล้วก็เดี๋ยวจะถางหญ้าพวก อยู่ริมถนนอยู่ริมอะไรเงี้ย ถางลงไปนี่ก็จะตัดต่อ ตัดตรงนี้ต่อแล้วก็ตัดตัด ตัดตรงคันนาด้วยเผื่อว่าเราอนาคตต่อไปเราจะปลูกอะไร นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ มีสายยางนะครับผม เออสร้างสายยางอยู่นะครับตอนนี้ก็สร้างสายยางอยู่เพื่อแบบแถวนี้สิปลูกหยัง ตัดหญ้าไว้ก่อน เดี๋ยวก็ มากลนดินพรวนดินไว้นะครับผม กลนอ่าขุดดินพรวนดินไว้นะครับเผื่อได้ปลูกอะไรแถวนี้นะครับปลูกเป็นสวนดอกไม้หรือปลูกเป็นอะไรก็แล้วแต่เรานะ อืม อาจจะออกเอาอาจจะเอาดาวเรืองมาปลูกก็ได้ นะครับผมแล้วก็จะได้หญ้าแถวนี้ หาดอกไม้มาปลูก เฮ็ดตกแต่งไปให้มันงามๆพุ่นละครับผมเนาะพี่น้องเนาะ อืม ทำไปเมื่อเรามีกำลังปรับแต่ง สวนตัวเองให้มันสวยๆนะครับผมเนาะ ได้อยู่กับพ่อกับแม่ หาข้าวหาน้ำให้พ่อกับแม่กินจักคาบหนึ่ง สักมื้อหนึ่งนะครับ สักมื้อหนึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกดีแล้วแหละ อืม หาข้าวหาน้ำให้พ่อกับแม่กิน ถือว่าแบบ เออพอตะกี้พ่อกับแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำเฮาเนาะ ป้าถูกกินเก่งแท้ สิเบิดแหละ คือสิแซ่บเนาะ เอาอีกบ่เขา
พอแล้ว
พอแล้วสดแกงหน่อไม้ให้เบิดเด้อนั่งกินเล่นอยู่นี่แหละ เออกินแล้วก็เอาว่างไว้นี่แล้วลูกสิมาเก็บเอาดอก ยินบ่
นี่ครับ
เออกินแล้วก็นอนเว้น อย่าไปหาดื้อ เข้าใจบ่
ดื้อใส่ละ
เออจักแล้วแต่มื้อนั้นก็ยังยางนี่อย่าให้แม่ล่ะให้ฮะนะ แต่มื้อนั้นก็ยังยางเขาในบ้านพุ่นเนาะ
แสบตา
อืมแสบตาอ๋อนึกว่าแม่นให้ บ่ได้ให้แม่นบ่
บ่
อ๋อโอเคโอเคบ่ได้ให้ก็บ่ได้ให้ ก็นี่แหละก็สิ จัดแต่งสวนให้สวยๆนะครับผม จัดแต่งบ้านตกแต่งบ้านไปเรื่อยนะครับผมนอกจาก มีเวลาเราก็ทำนะครับผม นะครับผมนี่ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไหล จัดแต่งสวนอีหยังให้มันเรียบร้อย นะ <coughs> บ้านหน่อยของเฮา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับผม